EngNow Podcast Better than ever สวัสดีครับ พบกับ Good Morning Engnow รายการที่จะพาคุณเรียนรู้ภาษาอังกฤษในแต่ละวันแบบที่ไม่ซ้ำกันเลยทีเดียว วันนี้จะเป็นเรื่องของ Top Secret กับเรื่องที่มีชื่อว่า ห้าพฤติกรรมที่ผู้นำองค์กรทำให้พนักงานเครียดโดยไม่ตั้งใจ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพี่เอกและทีมงาน Engnow อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงการทำงานกันต่ออีกนิดนึงนะครับ เป็นเรื่องของผู้นำกันบ้างดีกว่า แน่นอนว่าเราหลายคนเนี่ยเคยเป็นทั้งหัวหน้าห้อง เป็นทั้งรองหัวหน้าห้อง หรือว่าเป็นทั้งสมาชิกในห้องนะครับผม เรียกได้ว่าเป็นมาหมดแล้วนะครับ แต่ว่าหลายครั้งเนี่ยเราเป็นผู้นำปุ๊บ เราลืมไปว่า เอ๊ะ มีพฤติกรรมไหนบ้างที่ทำให้เพื่อนๆนะครับ หรือว่าพนักงานเนี่ยรู้สึกทำหน้าเครียดกันจังเลย หรือว่ามีความวิตกกังวลให้เห็นนะครับ วันนี้เราจะมาสะท้อนให้ฟังกันนะครับว่าปัจจัยอะไรหรือว่าสาเหตุใดนะครับที่จะสามารถทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นนะครับ รับรองว่าคนที่เป็นพนักงานก็สามารถฟังได้ หรือว่าคนที่เป็นหัวหน้างานหรือว่าผู้นำนะครับ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้แน่นอนนะครับ ลองมาดูว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่านะครับถ้าพร้อมแล้วแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้านล่างเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเพจและทีมงาน Engnow นะครับ เรามาเริ่มต้นกันแบบนี้ก่อนนะครับว่าเราจะต้องพูดถึงที่มาที่ไปกันสักเล็กน้อยนะครับ เรื่องของความเครียดเนี่ยหรือว่าขวัญและกำลังใจคุณภาพชีวิตนะครับ เป็นผลผลิตในการทำงานอย่างมากเลยนะครับ โดยเฉพาะเวลาที่เราเนี่ยมีความวิตกกังวลในปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ รวมไปถึงว่าไม่เกี่ยวข้องกับงานของเราก็มีนะครับ อาจจะเป็นสาเหตุโดยทั่วไปที่มีลักษณะเดียวกัน โดยที่ว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับปัจจัยอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยเฉพาะเรื่องของความไม่ใส่ใจของผู้นำองค์กรนะครับ วันนี้เนี่ยการสะท้อนเรื่องราวเนี่ยครับจะทำให้เราเห็นว่าสิ่งที่เราอาจจะไม่รู้ตัวหรือว่ารู้ตัวแหละ แต่ว่าเออน่าจะชินแล้วแหละเข้าใจเราบ้างอะไรแบบนี้นะครับ มันอาจจะไม่ใช่ความเคยชินที่ดีก็ได้นะในบทบาทของการเป็นผู้จัดการหรือว่าผู้นำองค์กรเนี่ยมีผลโดยตรงเลยนะต่อความเครียดของพนักงานนะครับ แล้วก็ระดับความวิตกกังวลของเขาด้วย โดยเฉพาะสิ่งที่เรียกว่าคำพูด ความรู้สึกและการกระทำนะครับ มีผลอย่างมากเลยต่อพนักงานทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจนะครับ ยิ่งเราเป็นผู้นำระดับสูงมากเท่าไหร่เนี่ยยิ่งส่งผลต่อคนจำนวนมากเท่านั้นนะครับผม โดยเฉพาะทั้งสองทางเลยที่เรียกว่าทางบวกและทางลบและอย่างที่เราทราบดีนะครับ บางครั้งเนี่ยเราขึ้นไปเป็นผู้นำนะครับ เราอาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันก็มันมีเหตุผลหลายอย่างเลยแหละ อยากให้เข้าใจกันบ้างอะไรแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เข้าใจได้แหละครับ แต่รับไม่ได้ไง เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นความน่าเศร้าก็คือว่ามีผู้นำไม่มากนะครับ ที่จะตระหนักว่าเรามีอิทธิพลทั้งด้านบวกและด้านลบนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะคิดว่าเราทำดีที่สุดแล้วนะครับ เข้าใจเราบ้างเหมือนที่บอกไปเพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปถึง ห้า พฤติกรรมนะครับ มีอยู่ สอง อย่างเลยที่อยากจะให้ลองตรวจสอบไปด้วยกันนะครับ อย่างแรกก็คือว่าเราคิดว่าเรามีจุดแข็งและจุดอ่อนอะไรบ้าง ที่คิดว่าเรานั้นมองเห็นจากตัวเราเองนะครับ และอย่างที่สองเลยนะครับ ก็คือคำว่าความหวังดี เราคิดว่า เราหวังดีกับพนักงานเรื่องอะไรนะครับ อาจจะเขียนออกมาสัก สองสาม ข้อก่อนก็ได้นะครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่า ห้า พฤติกรรมเนี้ยในฐานะที่เราเป็นผู้นำเนี่ยเรามีอยู่กี่ข้อนะครับ หรือว่าในฐานะที่เราเป็นพนักงานนะครับ เราเห็นผู้นำเนี่ยมีอยู่กี่ข้อนะครับ จะได้มาเติบโตไปด้วยกัน แก้ไขไปด้วยกันนะครับผม มาเริ่มต้นที่พฤติกรรมแรก นั่นก็คือการใช้ภาษาเชิงลบ หรือที่เราได้ยินบ่อยๆนะครับว่า negative wording นะครับผม ซึ่งบางครั้งเนี่ยการที่เรานั้นถ่ายทอดออกไป ไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือว่าท่าทางนะครับ แน่นอนว่าคนที่เขาได้ยินจากเราเนี่ยหรือว่าคนที่เขารับสารจากเราเนี่ยเขาก็แฝงไปด้วยความรู้สึกที่มันเก็บไว้ในใจใช่ไหมครับ โดยเฉพาะการอธิบายให้กับคนหมู่มากนะครับ ในฐานะผู้นำเนี่ยเราอาจจะต้องสังเกตว่าเราเนี่ยใช้คำพูดเชิงลบอยู่หรือเปล่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำว่าน่ากลัว น่าตกใจ แล้วก็น่าอันตรายนะครับ และเช่นเดียวกับคำที่เรารู้สึกว่ากระตุ้นความรู้สึกได้ดีนะครับ เช่นคำว่าท้าทาย ปัญหา และไม่พึงประสงค์นะครับ จริงๆคำเหล่านี้เนี่ยเราค่อนข้างได้ยินกันคุ้นหูมากเลยนะครับ จนหลายครั้งรู้สึกว่าก็ไม่ใช่เป็นคำที่แปลกหรือว่าดูเชิงลบนี่ แต่จริงๆแล้วนะครับ การท้าทายหรือว่าการสร้างการแข่งขันภายในกันเองนะครับ อาจจะต้องดูสถานการณ์ด้วยนะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยการกดดันนะครับ อาจจะไม่ใช่เป็นการกดดันที่ดีก็ได้ โดยสรุปในข้อแรกนะครับ ในเรื่องของการใช้คำที่เป็นภาษาเชิงลบเนี่ย พี่เอกก็อยากแนะนำนะครับว่าเราในฐานะผู้นำเนี่ยครับ เราก็อาจจะเลือกคำที่มีมากกว่าคำที่เราเคยพูดก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมอยากจะท้าทายคุณให้ทำสิ่งนี้ เราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นว่าเราจะมาทำสิ่งนี้ไปด้วยกัน ผมเชื่อว่าเราทำได้อะไรแบบนี้นะครับ เรียกได้ว่าไม่แบ่งพรรคแบ่งพวกกับเขานะครับ มาถึงพฤติกรรมที่สองนะครับ นั่นก็คือการกระทำที่ผิดปกติ หรือว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ แน่นอนว่าสถานการณ์นะครับ ปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรคภัย เศรษฐกิจ หรือว่าการเมืองหรือว่าอะไรต่างๆ มากมายเลยนะครับ ทำให้พนักงานส่วนใหญ่นะครับ ก็รู้สึกวิตกกังวลกันมากพอแล้วนะครับ หลายครั้งเนี่ยเรามีความซับซ้อนหรือว่าทำให้พนักงานเนี่ยคาดเดาไม่ได้ว่าเราต้องการอะไรกันแน่นะครับ อาจจะถูกมอบหมายงานที่มีความซับซ้อนเกินความจำเป็นนะครับ เรียกได้ว่าเป็นพฤติกรรมที่ต้องให้พนักงานมาคอยเดาว่าเราเนี่ยจะทำอะไรต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับบางทีเนี่ยความชัดเจนน่ะก็เป็นคำตอบที่ดีกว่าการที่จะให้พนักงานนั้นรู้ว่าเราคิดอะไรนะครับ เรียกได้ว่าคุยกับเขาอย่างชัดเจนเลย อาจจะคุยหนึ่งต่อหนึ่งหรือว่าคุยในเวลาที่เหมาะสมก็ได้นะครับ มาถึงพฤติกรรมที่สามนั่นก็คือความแปรปรวนทางอารมณ์ แน่นอนว่าในเรื่องของผู้บังคับบัญชาหรือว่าผู้นำเนี่ยบางครั้งเนี่ยการกระตุ้นความตื่นเต้นหรือว่าการระบายความเครียดของเรานะครับอาจจะเป็นการสนทนาที่ดุเดือดในการประชุมนะครับหรือว่าจะเป็นการที่เรานั้นไม่สามารถจะกดดันกับความเครียดได้นะครับทำให้พนักงานเนี่ยมีความวิตกกังวลมากขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราอาจจะพยายามสงบสติอารมณ์นะครับเราก็เยือกเย็นลงบ้างนะครับเหมือนประมาณว่าเรานั้นฝึกวิชายุทธอยู่นะครับผมยังไงก็ลองฝึกฝนกันดูนะครับและมาถึงข้อที่สี่การมองแง่ร้ายมากเกินไป แน่นอนว่าในปัจจุบันมีทั้งข่าวสารภัยคุกคามหรือว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับทำให้บทบาทของการเป็นผู้นำเนี่ยเห็นอะไรมากขึ้นโดยเฉพาะการมองโลกในแง่ร้ายนะครับยิ่งเราไม่สามารถควบคุมมันได้เนี่ยครับอาจจะส่งผลต่อการที่ทีมงานของเรานั้นคาดหวังการมองโลกในแง่ดีจากเรานะครับแน่นอนว่าเขาก็รับรู้ในเรื่องนี้นะครับไม่ต่างกับเราเลยแต่ในบทบาทความเป็นหัวหน้าหรือว่าผู้นำนะครับแม้ว่าจะอ่อนแอนะครับเราสามารถที่จะสร้างความเชื่อมั่นแล้วก็เรียกสถานการณ์ที่ดีเพื่อภาพรวมได้นะครับผม มาถึงพฤติกรรมที่ห้านะครับการเพิกเฉยต่ออารมณ์ของผู้อื่น บางทีความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราสามารถกระทำได้ในช่วงเวลาแห่งความตึงเครียดนะครับคือการเพิกเฉยต่ออารมณ์ของความรู้สึกของทีมงานข้อนี้นะครับเป็นความผิดพลาดมากเลยที่มักเกิดขึ้นเมื่อผู้นำเนี่ยจดจ่ออยู่กับการรับมือปัญหาทางอารมณ์ของตนเองนะครับดังนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าเรานะครับการเป็นผู้นำนั้นอาจจะต้องควบคุมความวิตกกังวลของตัวเองนะครับแต่ก็อย่าลืมที่ว่าเรานั้นจะมีสเปซนะครับหรือว่าจะมีช่องว่างมีพื้นที่ให้กับพนักงานหรือว่าทีมงานในการที่จะพูดคุยแบ่งทุกข์แบ่งสุขนะครับหรือว่ารับฟังซึ่งกันและกันได้นะครับอย่างน้อยเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เล่าทุกอย่างให้ทีมงานฟังนะครับแต่ว่าเมื่อทีมงานเนี่ยมีพฤติกรรมที่ดูไม่กล้าเข้ามาหาเรานะครับเราก็อาจจะต้องกลับมาดูนะครับว่าสภาพอารมณ์หรือว่าความรู้สึกทางอารมณ์ของเราตอนนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับอย่างน้อยการมีทีมงานสะท้อนให้กับเราเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยให้เรานั้นก้าวข้ามผ่านไปได้จากความจริงที่เกิดขึ้นนะครับสิ่งที่อยากแนะนำเลยคือว่าหมั่นแสดงความเห็นอกเห็นใจทุกครั้งที่ทำได้นะครับดังที่เดลคาร์เนกี้นะครับนักเขียนชื่อดังเนี่ยกล่าวไว้ว่าเมื่อต้องติดต่อกับผู้อื่นอย่าลืมว่าคุณไม่ได้กำลังติดต่อกับสิ่งที่เป็นตรรกะแต่เป็นสิ่งที่มีอารมณ์ความรู้สึกเพราะฉะนั้นไม่ว่าพฤติกรรมของเรานะครับในฐานะผู้นำจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ถ้าเรายอมรับและรับฟังทีมงานมากขึ้นนะครับก็อาจจะทำให้ความวิตกกังวลของทีมงานเนี่ยน้อยลงและไม่ใช่แค่นั้นนะครับบางทีเนี่ยการที่เรานั้นเป็นผู้นำที่รับฟังผู้อื่นบ้างนะครับก็จะเปรียบเสมือนว่าเรานั้นได้ลดทอนความกังวลแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นดึงเอาสิ่งที่ดีที่สุดออกมาจากพวกเขาแม้ว่าพวกเรานั้นกำลังจะเผชิญสิ่งที่เลวร้ายที่สุดแต่เมื่อเรานั้นไม่ลดขวัญกำลังใจในการทำงานของพวกเขาลงเนี่ยสถานการณ์ก็จะดีขึ้นตามอย่างแน่นอนเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับวันนี้กับห้าพฤติกรรมของความเป็นผู้นำนะครับพี่เอกอยากบอกอย่างหนึ่งว่าแท้จริงแล้วเนี่ยทุกคนมีความเป็นผู้นำอยู่ในตัวนะครับแม้ว่าเรานั้นอาจจะนำกันคนละแบบคนละเวลาและก็คนละเรื่องราวนะครับแต่เรานั้นต่างก็ต้องพึ่งพากันและกันอยู่ดีนะครับแล้วทุกคนที่กำลังฟังมาอยู่ณตอนนี้นะครับลองคอมเมนต์กันมาบอกได้นะครับว่าพฤติกรรมอะไรที่เมื่อเราเป็นผู้นำแล้วเราอยากจะเปลี่ยนแปลงหรือว่าพฤติกรรมอะไรที่เราเป็นผู้ตามเราอยากให้กำลังใจผู้นำในการเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรนะครับสุดท้ายนี้มีประโยคนึงมาฝากนะครับนั่นก็คือว่า pick yourself up Dust yourself off, start all over again วันนี้อยากให้ทุกคนนั้นดึงตัวเองขึ้นมาครับ แล้วก็ปัดฝุ่นตัวเองเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ พี่เอกและทีมงาน Engnow นะครับ เชื่อว่าทุกๆวันนั้นเราเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะครับ ขอบคุณถ้อยคำดีๆจาก Duty Fields นะครับผม และสุดท้ายนี้สำหรับใครที่สนใจอยากพัฒนาภาษาอังกฤษ และติดตามความรู้ดีๆกันแบบฟรีๆได้ทุกวัน เรายังมีบทความสนุกๆอีกเยอะเลยที่เว็บไซต์ engnow dot in dot th หรือจะติดตามผ่านทางหน้าแฟนเพจ Facebook Engnow dot in dot th เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ หรือว่าจะเป็น YouTube Spotify และทุก Podcast Player เอาไว้อีกทางก็ได้นะครับ ถ้าวันนี้ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามได้นะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปนะครับ แล้วพบกันในตอนหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ see you soon.